คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ เหมือนว่าตอนเนี้ยคุณจะดูชิลเกินไปแล้วนะ จนมีคนสงสัยว่าคุณยังแคร์หรือเปล่า เอามาดูเป็นยังไงบ้าง เขาอาจจะเคยเป็นคนที่คุณเคยให้คุณค่าเขาแบบมากๆ ให้เยอะ เยอะกว่าที่คุณให้ตัวเองด้วยซ้ำนะคะ และเขาเองก็อาจจะ โอ้ มันน่ามันหนบมั่นใจว่าเขาเนี่ย เลอเลิศเลอ perfect หรือเลอค่ามาก จากการที่คุณอาจจะเคยอยู่ตรงนั้นคอยแบบ support แล้วก็ไปช่วยหล่อเลี้ยงอีโก้อัตตาตัวตนของเขาอะค่ะ ให้อ้วนท้วนสมบูรณ์ เขาก็ยิ่ง proud เนี่ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ในความเลอค่าเหล่านั้น คุณอาจจะให้เขาน้อยลง ก็อาจจะยังให้อยู่ แต่ให้ตัวเองเยอะมากกว่า เนี่ยค่ะ แล้วตอนนี้คุณอาจจะแบบไม่ได้เสียเวลากับเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณแบบเสียอารมณ์ด้วยนะ อย่างเช่นแบบการที่เขาจะอะไรก็ช่างก็แล้วแต่ แต่ก่อนคุณอาจจะเคยเต้นกับเรื่องของเขาทุกเรื่อง เก็บมาเป็นอารมณ์ทุกเรื่อง แต่หลังๆคุณเริ่มปล่อย ไม่เสียอารมณ์ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์หรืออาจจะห่างกันไปแล้วก็ได้ค่ะนะคะ แต่คุณให้ค่าตัวเองแล้วก็ไม่ได้แบบเสียอารมณ์กับเรื่องหรือเสียพลังงานกับเรื่องของเขาอะไรประมาณเนี้ย เพราะคุณรู้สึกว่ามันเปลืองพลังงานของคุณเองนะคะ ไปเสียเหงื่อให้กับการออกกำลังกาย คุณยังแบบได้หุ่น fit and firm หรือเลือดสูบฉีดยังดีสักกว่าอะไรเงี้ยนะคะ ก่อนหน้านี้แต่ก่อนนะเขาก็ไม่ค่อยจะสนใจความรู้สึกคุณหรอกนะคะ แล้วคุณก็อาจจะแบบรู้สึกแบบมันเสียพลังงานของคุณเหมือนกันเนาะ แต่หลังๆคุณแบบปล่อยช่าง ช่างแมวอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> หรือ let go ปล่อยแล้วแต่อะไรประมาณเนี้ยนะคะ คุณก็เคยเสียสละเพื่อเขามาเยอะมาก แต่ตอนนี้คุณดึงพลังงานในการที่ทุ่มให้ทำให้อะไรเงี้ย ให้ตัวเองจ้านะคะ แล้วคุณก็แบบโอ้ช่วงนี้คุณสนุกกับการให้ตัวเองมาก คุณดูมีความสุขมากนะคะ คุณอาจจะไปออกกำลังกายเสียเหงื่อเพื่อกิน เพื่อแบบว่า fit and firm whatever ต่างๆ อะไรเงี้ยนะคะ ไม่ได้แบบไปนั่งทุ่มอะไรให้กับใครอะไรเงี้ยเนาะ แล้วแบบดูมีความสุขดูชิลอะ จนแบบเฮ้ย แต่ก่อนยูไม่เป็นอย่างนี้นี่นะ เอ้ย you care I อะ ตอนนี้คุณเวอร์ชันที่เคยแคร์เขาไปไหน คนที่แบบทำให้ทุกอย่าง อยู่ตรงนั้นทุกอย่าง คอยรับฟังทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ย นะคะ เริ่ม ร้อนรุ่มร้อนรน จนทนไม่ไหว ไม่ได้ไม่ได้ ถึงเวลาต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อเรียกคุณค่า ในตัวเองกลับคืนมาจากการที่คุณแบบหมายถึงว่าเพื่อทำให้คุณนะคะกลับมาเห็นค่าเขาเหมือนเดิม หรือมาให้ความสำคัญกับเขาเหมือนเดิม เออนะคะ เออ คิดถึงนะคะในช่วงเวลาที่เคยอบอุ่นมีกันและกันนะคะ เออ แล้วก็ ตอนนี้คุณอาจจะอยู่กับครอบครัวของคุณอย่างมีความสุขนะคะจนบางทีอาจจะลืมๆนะคะ หรือไม่ได้แคร์อะไรเรื่องเขาอะไรเงี้ย คุณอาจจะไม่แคร์เรื่องราวของตัวเอง ครอบครัวของตัวเองแทนนะคะ บางคนถ้าเกิดว่า คุณคุยกับเขาหรือศึกษาเขามาเนี่ย เขาไม่เคยแบบถามเรื่องราวของคุณเลย นะคะ ไม่เคยถามเรื่อง พ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกาครอบครัวคุณเลย คือไม่เคยอยากจะมารู้เรื่องของคุณแบบ อยากจะเข้ามาเป็นส่วนร่วมกับตัวตนของคุณหรือครอบครัวเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเข้าหานะ อีกอันหนึ่งกลับกันถ้าเขาเป็นคนที่ไม่เคย เล่าเรื่องอะไรตัวเองคุณแทบจะไม่รู้เรื่องราวอะไรของเขาเลยค่ะ เออ บ้านช่องอะไรเงี้ยญาติโกโหติกาพ่อแม่พี่เนาะเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเปิดเผยตัวตนของเขาหรือให้คุณนะคะได้เข้ามาในพื้นที่ของเขาหรือเข้าถึงชีวิตของเขามากขึ้นด้วย อารมณ์แบบคุณกับเขาเหมือนแบบ คบกันอยู่สองคนหรือคุยกันอยู่สองคนด้วยซ้ำคนรอบข้างไม่รู้ แต่ตอนนี้เหมือนแบบอยากจะให้คนรอบข้างเนี่ยค่ะ ได้รับรู้เนาะ อึดอัดนะตอนนี้อึดอัดทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน ไม่ชอบเวอร์ชันนี้ของคุณเลยอะเวอร์ชันที่คุณดูชิลเกินไปจนแบบเหมือนไม่แคร์อึดอัด รู้สึกอยากคุย อยาก ทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย เออ เวลาแต่ก่อนคุณร้อนรนเรื่องของเขาหรือเป็นธุระในเรื่องเขาทุกเรื่องอะเขารู้สึกว่ามันมีคนแบบมีคนสนใจฉันอะแต่ตอนนี้แบบชิลจนแบบ สนใจเรื่องของตัวเองจ้าในนี้ไม่ได้สนใจเรื่องเขาแล้วอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็กลัวค่ะ กลัวว่าจะสูญเสียคุณไปนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนเด็กที่กลัวเสียของรัก อารมณ์ที่แบบว่าไอตอนของชิ้นนั้นอยู่อะ ของเล่นชิ้นนั้นอยู่อะไม่เคยหยิบ ไม่เคยจับ ไม่เคยสนใจ จนวันหนึ่งดูเหมือนว่ามีคนมาสนใจอะ กรี๊ด ไม่ได้ของฉันอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เหมือนเด็กอะ เออ บางคนก็แบบอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้ค่ะหรือไม่ก็รุ่นราวคราวเดียวกันอะไรเงี้ยหรืออาจจะอายุมากกว่าคุณด้วยซ้ำแต่แบบมันมีบางมุมเหมือนเด็กอะอาจจะแบบเมื่อเทียบกันแล้วอะค่ะ เขาอาจจะไม่ได้มีวุฒิภาวะในการดูแลจัดการความสัมพันธ์ได้ดีเท่าคุณมั้ง แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณยังคือคนที่ใช่ของเขานะ แต่กลับกันนี่แหละ เริ่มไม่มั่นใจว่าตัวเองอะยังใช่สำหรับคุณหรือเปล่านะคะอยากจะดีด้วยนะ ถ้าเกิดว่าในอดีตทำอะไรไม่น่ารักเนี่ย อยากจะกลับมาดีนะคะ หรือคิดถึงคุณเวอร์ชันอดีตที่เคยแบบดูแลใส่ใจเขามากกว่านี้ คุณเวอร์ชันนั้นไปไหน เออ สงสัย ทำไมมีอารมณ์เหมือนเด็กโมโหกราดเกรี้ยวอ่ะ ช่วงนี้ ตรงนี้มีใครแบบเหมือนเด็กเอาแต่ใจวะ ไม่ชอบเลย ไม่ชอบจริงๆที่คุณอยู่นิ่งอย่างเงี้ยเขารู้สึกร้อนจนนิ่งไม่ไหวละ ไม่ได้ต้องทำอะไรสักอย่าง คุณนิ่งคุณชิลเกินไปแล้วไม่โอเค มันนิ่งเขาเองก็นิ่งไม่ไหวเหมือนกัน ก่อนหน้านี้อะไรอะไรเขาก็นิ่ง อุ้ยตายฉันตบโต๊ะแรงไปหน่อย <laughs> ก่อนหน้านี้เขาไม่ค่อยจะฮืออืออะไรหรอก นิ่งไม่ค่อยทำอะไรอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่น ตอนนี้มันไม่นิ่งไม่อยากจะนิ่งแล้วนะคะ กลุ้มอกกลุ้มใจกลัวจะเสียคุณไปเนี่ยนะคะ เออ คุณไม่แคร์เขาแล้วจริงๆเหรอ I love you ฉันรักเธอ เออรักแบบใด You are mine เธอเป็นของฉันว่าซ่าน I don't intentionally ignore you เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเพิกเฉยละเลยคุณนะ ละเลยคือละเลยปะหรือตอนนั้นก็คิดว่าก็ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีนี่ ก็ไปทำเรื่องของตัวเองนี่ แต่เมินนะเมินคุณเมินข้อความคุณ เออ When I'm with you I don't wanna have โอเค เสื้อผ้าบนร่างกาย ก็คือ <laughs> เวลาอยู่กับคุณนะคะเขาอยากจะอยู่ในโหมดที่ ประหยัดเสื้อผ้าทำอะไรทำอะไรเออที่บ้านเปลืองน้ำหรือไง ไม่อยากจะซักหรอ ไม่ใช่ <laughs> อยากจะอยู่แบบใกล้ชิดสนิทสนมแบบ เออ ไม่ต้องใช้เสื้อผ้าเยอะก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นแรนดอมเนาะไม่รู้เรื่องของใครกันนะคะ หากอยากได้เป็นเรื่องราวของตัวเองทักเข้ามาได้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ